เมนูทานเล่นเพลินๆ ทำง่ายๆ ได้ในหม้ออบลมร้อน กับเมนู Pasta Chips ที่ใช้เส้นพาสต้า Panzani พาสต้า Panzani ผลิตจากแป้งสาลีซาโมลิน่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เส้นมีสีเหลืองทองเหนียวนุ่ม ส่วนตัวซอส อุ้มใช้ Panzani พาสต้าซอส ที่สามารถนำมาทำได้หลากหลาย ไม่ว่าจะทำพาสต้า ทำพิซซ่า หรือนำมาเป็น dipping sauce ก็อร่อย เพราะรสชาติเข้มข้น ทำจากมะเขือเทศที่ปลูกในอิตาลี หอมกลิ่นเครื่องเทศแบบอิตาเลียนแท้ๆ ไม่ใส่สารกันบูด ไม่แต่งกลิ่นและสี แถมยังมีให้เลือกถึง สาม รสชาติ Panzani Originale สูตรดั้งเดิมทำจากมะเขือเทศ หัวหอมใหญ่ และสมุนไพร ทำเมนูไหนก็อร่อย Panzani Olive and Basilico ทำจากมะเขือเทศ มะกอกดำ มะกอกเขียว และโหระพาอิตาลี เป็น best seller ของซอสพาสต้าเลยค่ะ Panzani Arrabbiata รสชาติเป็นเอกลักษณ์ เหมาะสำหรับคนชอบรสชาติเปรี้ยว อมเผ็ดนิดๆ ทำจากมะเขือเทศสด ผสมพริกไทยและพริกแดง อร่อยลงตัวสุดๆค่ะ